ด่า
แต่จำก็จำไม่ได้เฉยเลย
แต่เนี่ย เอง คือเพื่อนสงสัยอย่างเดียวว่าทำไมเวลาแพรมาร้องไห้แพรมันต้องถ่ายวิดีโอ
ไอ้ทางด้าน แป๊บหนึ่งนะ
ที่ระทึก ไอ้แต่ เพื่อนวิเคราะห์มานะพี่โกโก้อะ เพื่อนรู้ตั้งแต่แรกว่ายังไงก็ต้องเลิก ก็ดูตั้งแต่แรกก็รู้เลยว่าไม่เหมาะสม อะไรนะ พละ ไอ้นั่นเหรอ เอพรุ่งนี้มีวิชาภาษาอังกฤษคาบแรกเราจะต้องเอาเสื้อกันหนาวไปไหม และเขาไม่ได้สนใจ การเวลา อาจจะพบ ว่า แต่มันต้องจำใจ แพ้ใคร
ตึงตัวตังคือ
คือเพื่อนเข้าใจความรู้สึกมันเลยแหละ ก็ตัวชา ไอ้แต่เพื่อนแค่ เองแต่เพื่อนสงสัยอย่างเดียวทำไมเพื่อนจะแอดพี่โกโก้แต่มันไม่ได้แอด เออมันรักแต่ว่าแค่แอดแบบ ไปสอบถามปรึกษาอะไรแบบนี้เว้ยแต่แบบ คือตอนนั้นเพื่อนรู้สึกมันเห็นคุยเลย
เอา โอ้ขอโทษทีเพื่อน
เองจำตอนที่แบบเรางอนแพรได้ไหม ที่พูดอะไรออกมาว่า
เราโอเวอร์เอาแกน
เพื่อนเคย
ยู
บอกไว้ว่าถ้าตอนที่เพื่อนงอนแบบพวกเรางอนแพรใช่ไหมเพื่อนเคยบอกไว้ว่า ถ้าให้ดีนะแพรต้องเลิกกับกูโก้ จำได้ปะล่ะคำที่พูด
ให้อภัย งาน ให้อภัย
ไม่ไม่แพลบอกเลิกว่าพี่กูโก้บอก แต่ว่าสงสัยอย่างนึงว่าตอนที่เขาคบกับแพลวอ่ะ เพื่อสงสัยอย่างนึงว่าตอนที่เขาคบกับแพลวก็รู้สึกแบบเขามีคนอื่นหรือยังไงไม่รู้อ่ะ ไม่ไปบ้านยายเหรอ
ไม่ไป
เอ้าไม่เอาตังค์เลย
ไม่เอา
อืมเอาตังค์ ไม่ได้ทักมาหาใครอ่ะ
ถึงแม้คลิปนี้จะยาวไปนิดนึง แต่อาจจะคุ้มสำหรับคุณก็ได้ โอ้ย ไม่เอาอ่ะ ของแบบ ขอแบบของแรงอะไรไงได้ไหม อยากได้เงินเยอะ ตอนนั้นที่ของแรงหนึ่งทีใช่ไหม แต่ว่าไอ้รอบเนี้ยของแรงกี่ที
ก็ทักหามันแล้วว่า
ดูก่อน
แพลวเองคิดว่าพี่เขามีคนอื่นไหม
ใช่ครับผมได้ของแรงมาแล้ว สองที
อันนี้เพื่อนถามตรงๆ
แต่รอบแรกมันก็ปกติแต่ว่า
คือไอจูนเขาอยู่ด้วยกันนะมันรู้ว่าเพื่อนเป็นคนยังไง
คือต้องบังคับการเก็บ ของแร่รอบที่10นั้น
อยากกูเลยถามเลยอ่ะ
คือการเก็บของแร่ใน ตาที่10นั้น ผมเจอสีเหลือง ซึ่งพอผมเก็บมาโอ้โห
เองลองจำตอนนั้นดิไอแพะตอนที่แพรกับพี่โลโก้มันเล่นกันใหม่ๆแล้วมันลง
รวยเลยทีนี้ 30 กว่า
story
โอ้โห
กันอะ เราแบบแหวกมันตลอดเวลาจำได้ปะ
ไม่ต้องทำอะไรแล้วรวยรวยเลยก็รวยอย่างเดียวเพื่อน
เอ้ยถ้า อะไรอ่ะเขาขอมีแฟนในไอซี บอกว่าเขาขอมีแฟนในไอซีก็คือไป GAIC เลย อ้าว เองแสดง ไอ้แพรกับพี่โลโก้ไม่ได้เป็นแฟนกันชีวิตจริงแสดงว่าเป็นแฟนกันในเฟซด้วยเพราะแพรมาบอกว่าใน IC ไง IC ก็คือในเฟซ IG หรือว่าเกมนะจุดๆนั้น เฮ้ย OC I IC คืออะไรอ่ะ OC คืออะไรวะ IC คือในเกมในเฟซอะไรอ่ะ นี่แกจริงๆนะแต่ว่าตอนนี้แพรมันยังไม่พร้อมตอบคำถามของเราเว้ย
U U หนึ่ง
ทำไม ว่าอะไรอ่ะ ไม่ ไอบอกว่าเขาบอกว่าให้เพื่อนกูไปคนที่ดีกว่า บอกคนละอย่างกันเลยเหรอ มันโกหกอยู่หรือเปล่าวะ เอ๊ะฉันรู้สึกมันแปลกๆรู้สึกเมียเหมือนจะอะไร อ่ะลบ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 
ไม่ดูอ่ะทำไม
ฉันรู้สึกเหมือนเมียเราไม่ชอบมาพากล
ไม่มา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  มา ป้าโคตรซัด
มันอาจจะโกหกพวกเราให้สบายใจหรือเปล่า
ป้าโคตรซัดเลยรู้เปล่า
มันอาจจะมีเซอร์ไพรส์อะไรให้เราก็ได้นะคุณ มันอาจจะทดสอบว่า
เดี๋ยวโดน
เราเป็นห่วงมันแค่ไหน
พีซอย่าติน้องเลย แตะเฉยๆ จุ๊บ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 
ถ้าบอกตัวไว้ก่อน แค่มันเมาเบียร์ปะเนี่ย เฮ้ยไม่งงนะ ทีหลังละเพ แกมาลองดูดิถ้าแพลวอ่ะมันจะตอบ เราถามคำถามเดียวกันแต่มันตอบคนละคำตอบ โอ้ย เองถ้าเราจับได้ว่ามันโกหกเราอีกรอบ ไอ้โจนเองเคยบอกเพื่อนไว้ว่า ถ้าแพรมันทำมันอะไรนะ มันโกหกหรือมันทำอะไร อีกรอบนึงเองจะงอนมันและไม่ให้อภัยมันนะ ไอ้แพรบอกว่า ตอนนี้ทะเลาะกันอยู่ครับ บอกเลิกตอนกี่โมงบอกเลิกตอนกี่โมงวะ บอกเลิกตอน 17.13ทะเลาะกันตอน20.11ทำไมไม่ทะเลาะให้มันจบๆไปเลยล่ะ ไม่ว่างตอบแชท เริ่มไปไหน
เออ
ไม่มีแล้ว
โคตรโชคดีเลยเว้ย
แต่สุดท้ายก็รู้ความจริง ความจริงไม่ใช่ เอ๊ะหรือว่าแทมันหลอกอยู่แต่เราแค่ แต่ว่าเราไม่รู้ ใช่เพราะว่ามันตอบคนละคำถามเลยอ่ะ ไอ้ปากกานี่ก็ใช้ดีนะ ปากกา อะไรอะปากกาเฟเวอร์อะไรเนี่ย ไอ้แพรบอกว่าไม่อ่ะ ตอบไม่ถามคำถามเดียวกันแต่ตอบคนละคำตอบ ทำไมตอนนี้มีสองสอง อะไรนะพ่อเองชูฟักยูใส่กล้อง
ออกไปเลย ไม่ออกไป ไม่ออกไป ออกไป พ่อไอ้ขา ใส่
บอกว่าอะไรอ่ะ
บอกกับเองว่าเขาขี้เกียจตอบแชททั้ง
อะไรคือขี้เกียจตอบแชททั้งสอง
ว่าเขาขี้เกียจตอบแชททั้ง
ใช่แล้วอะไรคือขี้เกียจตอบแชททั้งสองมันมีแชทหนึ่งแชทเดียว
ใช่
ไม่เข้าใจ
เพื่อนถามมันไปว่า แพลว เองไปว่า เจอคนที่ดีกว่า
เอ้ยเอ้ย
แต่
แย่หนูตก พิสูจน์หาความจริง
เขาขี้เกียจตอบแชท แพลวเพื่อนก็บอกว่าแพลวขอตรงๆแพลวมันก็บอกว่าทั้งสอง
ไม่เข้าใจว่ะ
คือมันบอกว่าเหตุที่เขาขี้เกียจตอบแชททั้งสองอะ
อ๋อคือเขาขี้เกียจตอบแชทแล้วก็ให้เจอคนที่ดีกว่า
ไม่ใช่คือ ไม่ใช่เจอคนที่ดีกว่า เขาบอกไอ้แพลวอะมาบอกเพื่อนว่า บอก เองไปว่าเขาขี้เกียจตอบแชททั้งสอง
คือเพื่อนไปว่าเขา
ดีกว่า
ไม่เข้าใจว่ะ เองต้องอดทน เองรู้ก็รู้ว่าเพื่อนเป็นคนยังไง
เฮเองฟังเพื่อน
อ่า
ไอ้ เพื่อนบอกไปว่า ให้ตรงกันคนละสาย ไอ้แพลวบอก
ใช่
อะแล้วเพื่อนก็บอกว่า เกียจตอบแชท มันก็บอก เพื่อนก็บอกแพลว เออพี่เกด มันก็บอกว่าเพื่อนก็บอกว่าแพลวขอตรงๆมันก็บอกทั้งสอง ขี้เกียจตอบแชททั้งสองมันบอกเหตุผลเองด้วยเหมือนมันแบบ คือเอาง่ายๆเหมือนมันโกหกแล้วมันบอกว่า ขี้เกียจตอบแชททั้งสองเหมือนส่ง ผลไอ้ขี้เกียจตอบแชทมาให้เองด้วยอ่ะ
อ๋อ เข้าใจแล้ว เองเดี๋ยวพรุ่งนี้ก็ไปโรงเรียนแล้วนะ สามารถถามมันตรงๆได้เลย ป้า ไหนทิชชู่เปียกอ่ะ
เดี๋ยวเอาให้
เนี่ยก็ถูกไป
มันทะเลาะอยู่นะ ใช่แต่อันนี้มันทะเลาะตอน2 ทุ่ม เออเอง
ถ้าไม่คุยกับมันมันก็คงไม่เคยด้วย
ใช่จริงๆก็บอกพี่เคว่าอย่าไปเชื่อมัน เพราะว่า
มีผลส่งเสริม
ความจริงแล้ว เรารู้เรื่องทุกอย่างแต่เราแค่ไม่